ยินดีต้อนรับสู่ The Origins จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง มนุษย์เป็นนักเดินทางข้ามกาลเวลา เราเดินทางไปในอดีตผ่านความทรงจำและเดินทางไปในอนาคตผ่านจินตนาการ แต่จะมีวิธีไหนไหมที่ทำให้เรามองเห็นอนาคตที่ชัดเจน การทำนายดวงชะตาอาจเป็นหนึ่งในคำตอบนั้น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์ถึงหลงใหลการทำนายอนาคต อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า การดูดวงและศาสตร์การทำนายเหล่านี้มีจุดเริ่มต้นที่แท้จริงมาจากที่ไหนกันแน่ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ การเดินทางสู่โลกแห่งการทำนายดวงชะตานั้น เริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อบรรพบุรุษของเรายังเร่ร่อนล่าสัตว์ พวกเขาเฝ้ามองธรรมชาติรอบตัว ตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต และหาคำตอบจากสัญญาณธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายลม หมู่เมฆ รอยเท้าสัตว์ หรือแม้แต่การศึกษาเครื่องในสัตว์ที่ล่าได้ เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ซ่อนความหมายและทำนายอนาคตได้ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก และความปรารถนาควบคุมสิ่งที่ไม่แน่นอน จึงกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้มนุษย์ยุคแรกเริ่มสนใจในศาสตร์แห่งการทำนายดวงชะตาอย่างจริงจัง ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ไม่มีวันหมดสิ้น จากการสังเกตธรรมชาติรอบตัว เราจึงเงยหน้ามองฟากฟ้า เพื่อค้นหาความหมายในจักรวาล ชาวบาบิโลนโบราณถือเป็นผู้บุกเบิกการเปลี่ยนโฉมการทำนายดวงชะตา พวกเขาสร้างระบบซับซ้อนจากการเฝ้าสังเกตดวงดาว และเชื่อว่าดวงดาวเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเหตุการณ์ระดับชาติ รากฐานของการทำนายในยุคแรกนี้ เชื่อมโยงกับความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ และปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่นการเคลื่อนไหวของดาวที่ดูเหมือนมีแบบแผน เมื่อพูดถึงการทำนายดวงชะตาในยุคโบราณ หลายคนอาจนึกถึงภาพหมอดูที่จ้องมองดวงดาวหรืออ่านลายมืออย่างตั้งใจ แต่จริงๆแล้ว วิธีทำนายในอดีตมีความน่าทึ่ง และบางครั้งก็น่าประหลาดใจยิ่งกว่า ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเจอหมอชาวโรมันกำลังตรวจดูตับแกะเพื่อบูชายัญ เพื่อทำนายอนาคต พวกเขาเชื่อว่าเทพเจ้าสามารถส่งสัญญาณผ่านอวัยวะภายในของสัตว์ โดยเฉพาะตับ ซึ่งถือเป็นแผนที่สวรรค์ที่สำคัญอย่างยิ่ง หรือการเพ่งพินิจลูกแก้ว และผิวน้ำ เพื่อเห็นภาพนิมิตล่วงหน้า รวมถึงการตีความความฝันที่ได้รับความนิยมไม่น้อย วิธีเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในอดีตที่จะเข้าใจ และควบคุมอนาคตผ่านเครื่องมือและสัญลักษณ์ที่หลากหลายและลึกลับ เคยได้ยินเรื่องการทำนายจากลายเท้า หรือโพโตแมนซี่ไหม มีวัฒนธรรมบางแห่งเชื่อว่า ลายเท้าสามารถบอกเล่าเรื่องราวและลักษณะนิสัยของเราได้ แม้ว่าวิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐานสนับสนุน นอกจากนี้การทำนายด้วยไพ่หรือคาโตแมนซี่ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเกินกว่าที่หลายคนคิด ส่วนที่น่าสนใจมากอีกอย่างคือการทำนายจากกระดองเต่าหรือพลาสโตแมนซี่ซึ่งเป็นวิธีโบราณที่นิยมในวัฒนธรรมอย่างจีนและญี่ปุ่น โดยเฉพาะในจีนที่เต่ามีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อและถือเป็นสัตว์มงคล หมอดูจะนำกระดองเต่าไปเผาไฟ และสังเกตรอยแตกเพื่อทำนายอนาคต นี่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ใช้เครื่องมือหลากหลายเพื่อพยายามเข้าใจชะตากรรมและอนาคตของตัวเองตั้งแต่โบราณกาลจนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งการทำนายดวงชะตามีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเรา ผู้นำและกษัตริย์ในอดีตมักให้ความสำคัญกับคำทำนายก่อนจะตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นสงคราม หรือการแต่งตั้งผู้นำ การตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญหลายครั้งจึงมักผ่านการปรึกษาโหรหรือหมอดู เพื่อคาดการณ์อนาคต ตัวอย่างมีมากมาย เช่นจูเลียสซีซ่าร์ที่ถูกลอบสังหารในวันที่ สิบห้า มีนาคม ซึ่งตรงกับคำทำนายที่เขาเคยได้รับมาก่อน โหราศาสตร์ยังมีความเชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ อย่างพระนางคลีโอพัตรา ที่เชื่อกันว่าโหราศาสตร์มีบทบาทต่อการตัดสินใจทางการเมือง และการสงครามของพระนาง สงครามโทรจันก็มีคำทำนายเกี่ยวกับเจ้าชายปารีสแห่งทรอย ที่จะนำหายนะมาสู่เมือง ส่วนพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ก็มีความเชื่อที่ได้รับอิทธิพลจากตำนานและคำทำนาย ที่ว่าพระองค์คือผู้พิชิตโลกก่อนออกศึกใหญ่ เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคำทำนายมีอิทธิพลอย่างสูงต่อการตัดสินใจและทิศทางของประวัติศาสตร์ แต่ไม่ว่าโลกยุคปัจจุบันจะก้าวหน้าเพียงใด วิธีการทำนายดวงชะตาก็ยังคงมีบทบาทและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทำไมกันนะ นั่นก็เพราะว่าการทำนายดวงชะตาไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเชื่อเท่านั้น แต่มันสะท้อนความต้องการลึกๆในจิตใจมนุษย์ที่อยากเข้าใจตัวเอง อนาคต ความรัก การงาน หรือสุขภาพ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเหล่านี้ โหราศาสตร์ ซึ่งมีรากฐานยาวนานตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมีย ก็ยังคงเป็นศาสตร์ความเชื่อที่ดึงดูดผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการดูลายมือไพ่ยิปซี หรือเลขศาสตร์ ต่างก็ผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมเข้ากับเทคนิคใหม่ๆ เพื่อช่วยให้คนได้รับคำตอบและความสบายใจ นี่คือเหตุผลที่การทำนายดวงชะตายังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและชีวิตคน แม้ว่าเราจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น แต่ความต้องการค้นหาความหมายและความมั่นใจในชีวิตยังคงไม่จางหายไปไหน ถ้าพูดถึงการทำนายดวงชะตาแล้ว ไม่พูดถึงหมอดูชื่อดัง ก็คงเหมือนผัดกะเพราที่ขาดใบกะเพราเลยทีเดียว และหมอดูที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์คงหนีไม่พ้นนอสตราดามุส นักพยากรณ์และนักเขียนชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบหก ผู้ฝากผลงานคำทำนายลึกลับผ่านบทกวี ที่แม้เวลาจะผ่านมามากกว่าร้อยปี ก็ยังมีคนพยายามตีความและเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ใหญ่ๆบนโลกใบนี้ คำทำนายของเขาถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญมากมาย ตั้งแต่การปฏิวัติฝรั่งเศส การขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์ จนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ไปจนถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญอย่าง เก้าทับสิบเอ็ด ที่ทำให้คนทั่วโลกต้องตะลึง แต่ที่น่าสนใจคือ คำทำนายของเขายังถูกคนในยุคหลังตีความไปไกลถึงเรื่องการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งทำให้เรื่องราวของเขายังคงเต็มไปด้วยปริศนา นี่จึงทำให้ชื่อของเขายังถูกพูดถึงและศึกษาอย่างต่อเนื่องในยุคปัจจุบัน เพราะคำทำนายที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลึกลับ ยังคงท้าทายจินตนาการและความเชื่อของเราอยู่เสมอ หากนอสตราดามุสคือผู้พยากรณ์ที่โด่งดังที่สุด เทพพยากรณ์แห่งเดลฟีคือแหล่งคำทำนายที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งโลกโบราณ เรื่องราวของกษัตริย์เครซัสแห่งลิเดียคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด พระองค์ผู้เป็นมหาเศรษฐีแห่งยุคโบราณ ต้องการทราบว่าควรจะเปิดศึกกับจักรวรรดิเปอร์เซียที่กำลังเรืองอำนาจหรือไม่ คำตอบจากเทพพยากรณ์นั้นช่างกำกวมนัก หากพระองค์ยกทัพข้ามแม่น้ำฮาลิสไป จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่จักรวรรดิหนึ่งจะล่มสลาย ด้วยความมั่นใจว่าเป็นเปอร์เซียที่จะพ่ายแพ้ เครซัสจึงเปิดศึก แต่สุดท้ายกลับพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ที่ล่มสลาย ก็คืออาณาจักรของพระองค์เอง เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าคำทำนายไม่ได้เป็นแค่การบอกอนาคต แต่เป็นปริศนาที่กำหนดการตัดสินใจของกษัตริย์และชะตากรรมของชาติ ซึ่งการตีความนั้นมีพลังไม่น้อยไปกว่าตัวคำทำนายเลย นี่แค่จุดเริ่มต้นของการทำนายดวงชะตาจนถึงวันนี้เท่านั้น โลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล้ำหน้าเกินจินตนาการ การทำนายอนาคตจึงมีโอกาสพลิกโฉมไปอย่างน่าตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อ ลองจินตนาการถึงหมอดู เอ ไอ ที่วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเพื่อทำนายดวงชะตาแบบแม่นยำ หรือตัวเราเองในโลกเมตาเวิร์สที่สามารถจำลองอนาคตและทดลองเลือกเส้นทางชีวิตที่ต่างออกไป แล้วถ้าในอนาคตเราสามารถเดินทางข้ามเวลาในโลกเสมือนจริง เห็นตัวเองในเส้นทางต่างๆที่เลือกได้ จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน อนาคตของการทำนายดวงชะตาอาจไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราควบคุมชีวิตได้อย่างชาญฉลาดและมีสติที่สุด ศาสตร์แห่งการทำนายดวงชะตายังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้คน แม้ในยุคแห่งเหตุผล การทำนายก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจของใครหลายคน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของมนุษย์ในการค้นหาคำแนะนำและความหมายในชีวิต และท้ายที่สุด วิธีไหนที่จะทำนายดวงชะตาได้แม่นยำที่สุดล่ะ คำตอบคือไม่มีวิธีไหนที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่มันก็สามารถเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้สำรวจตัวเอง ค้นหาแรงบันดาลใจ และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังต้องยอมรับว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิด สำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น